เมาหนักแม่ค้าที่ร้านขายข้าวต้มเนี่ยบอกว่าไปสั่งข้าวต้มกินนะครับนั่งในโงนเงนกินไม่ได้แทบจะนอนกิน
อืม
สุดท้ายกินเสร็จฮะไปสตาร์ทรถนอนในรถฮะนอนนานเกินไปเขานึกว่าตายเขาก็เลยแจ้งตำรวจไปตรวจสอบนี่นะครับเมื่อตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับเนี่ยตำรวจเมืองชัยนาทไปตรวจสอบรถเก๋งเนี่ยนะครับจอดอยู่สตาร์ทเครื่องอยู่บริเวณหน้าร้านข้าวต้มแห่งหนึ่งอยู่ที่ริมถนนพหลโยธินในตัวเทศบาลเมืองชัยนาทหลังจากรับแจ้งจากเจ้าของร้านบอกว่ารถคันดังกล่าวคนขับเนี่ยมานั่งกินข้าวต้มแต่ว่าอาการนี่เมาหนักนะครับพอกินเสร็จปั๊บเนี่ยไปสตาร์ทรถนอนนิ่งเงียบไปกว่าสองชั่วโมงเออเขาเกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นก็เลยเนี่ยเชิญตำรวจมาตรวจสอบหน่อยตำรวจมาก็พยายามเคาะเคาะกระจกเรียกให้คนขับเปิดกระจกเพื่อสอบถามนะฮะก็เปิดลงมาเนี่ยเป็นผู้ชายฮะคนนี้อายุก็ไม่เกินสามสิบปีเนี่ยอยู่ในอาการงัวเงียจากความเมาสอบถามได้ความว่าชายคนนี้เป็นคนย่านบางนาสมุทรปราการนะครับขับรถมาทำธุระและก็แวะดื่มกินในตัวเมืองชัยนาทดื่มหนักไปหน่อยไอ้ดื่มที่ว่านี้ไม่ใช่ดื่มน้ำเปล่านะไอ้ดื่มน้ำอย่างว่านั่นแหละนะครับพอเมาหนักปั๊บเนี่ยขับรถต่อไปไม่ไหวก็เลยตัดสินใจเนี่ยสตาร์ทรถนอนในรถเออก็ไม่ทราบว่านอนมาแค่นานแค่ไหนแล้วนะฮะมารู้ตัวก็ถูกตำรวจได้ปลุกให้ตื่นยืนยันว่าเดี๋ยวจะขับกลับมาที่สมุทรปราการต่อให้ได้ว่าอย่างนั้นนะครับเขาบอกว่าอ้าวแบบนี้ไม่ไหวอันตรายนะก็เลยบอกว่าเอาไปพักเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไปพักให้ให้มันสบายใจก่อนอยู่ที่โรงพักก่อนนี่ขับรถแล้วก็ตำรวจก็ขับรถที่ตามไปเจ้าของร้านบอกว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยมาสั่งข้าวต้มกินประมาณจะช่วงตีหนึ่งสภาพเมาหนักนั่งทรงตัวแทบไม่ไหวแทบจะต้องนอนกินว่าอย่างนั้นนี่ขณะที่กินอาหารเนี่ยหกลงพื้นเลอะเทอะไปหมดเลยไม่นานปั๊บกินเสร็จไม่ทราบว่ากินมากแค่ไหนนะครับแต่ว่าของมันหกไปหมดนะครับแล้วก็ไปสตาร์ทรถนอนนอนนานนึกว่าจะเป็นอะไรก็เลยให้ตำรวจมาปลุกนะฮะยังไม่
อืม
ค่ะ
ตายนะครับ
อืม
ไปเขาเรียกว่าไปพักผ่อนให้ส่างเมาที่โรงพักก่อน
ส่วนช่วงประมาณเกือบเกือบตีหนึ่งที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมมีอุบัติเหตุนะคะซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ยก่อนหน้าที่จะมาเกิดอุบัติเหตุตรงนี้เนี่ยเขาขับรถตกข้างทางเจ้าหน้าที่ไปช่วยเอารถเอาคนขึ้นมารอบหนึ่งแล้วตอนนั้นเจ้าหน้าที่โดนด่าด้วยเอะอะโวยวายคล้ายกับเมาแล้วก็ขับรถออกไปจากจุดที่เขาตกข้างทางปรากฏไปเจออีกทีตรงจุดนี้ไปพุ่งชนรถเทรลเลอร์แล้วเขาเสียชีวิตเลยนะคะจากตอนแรกที่ตกข้างทางเราก็คือเอะอะโวยวายเจ้าหน้าที่แล้วขับต่อมากลายเป็นเหตุถึงขั้นเสียชีวิตเลยอะ
อา โอ้โฮ
นี่คือบนถนนสายเอเชียหมู่ที่สิบสองตำบลเขาชัยสนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงนะคะ
ครับ
คนที่เสียชีวิตทราบชื่อในสันติชัยชูแสงอายุสามสิบสองปีนี่กะโหลกยุบเลยนะคะ
อืม
สอบถามคนขับรถเทรลเลอร์เขาบอกว่าเขาชื่อนรงค์อายุสามสิบสามปีเนี่ยกำลังขับไปหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจะเอาไปของไปส่งที่ชลบุรีนะคะช่วงจังหวะถึงที่เกิดเหตุก็ฝนตกแล้วก็เป็นทางโค้งปรากฏรถของผู้ตายเนี่ยพุ่งมาชนท้ายเข้าอย่างจังตัวเขาเองเขาก็ต้องจอดลงข้างทางแล้วไปช่วยเหลือนะคะยืนยันว่ารถเขาเนี่ยไม่ได้เบรกกระทันหันแต่รถของผู้เสียชีวิตเนี่ยพุ่งเข้ามาชนท้ายแล้วอย่างที่บอกนะคะก่อนจะมาชนตรงนี้
ครับ
รถของนายสันติผู้ตายเนี่ย นายสันติชัยผู้ตายนะคะ ไปตกลงข้างทางตรงจุดก่อนหน้านี้มาทีหนึ่งแล้ว แล้วไปยกรถขึ้นมาไปช่วยเขาขึ้นมาได้แล้ว
อา
ตอนนั้นไม่ตายไม่เป็นอะไรนะ
อา คือถ้าพอตั้งแต่ตอนนั้นก็รอดแล้ว
เออ แต่ตอนนั้นเมาแล้วเอะอะโวยวายด่าเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วขับรถหนีเจ้าหน้าที่ตรงจุดนั้นออกมา
อ้าว
แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุตรงนี้
เออ
โอ้โห
ไอ้ทีแรกที่รถตกข้างทางเนี่ยเหมือน เหมือนเขามาเตือนแล้วนะว่า เฮ้ย อย่าขับต่อเอาเท่านี้พอ
ใช่ ค่ะ
เอาแค่ตกข้างทางเนี่ย
ค่ะ
ไม่เจ็บไม่ตาย
อืม
แต่ยังฝืนขึ้นมาได้ยังขับต่อไปอีก
ค่ะ
สุดท้ายตายเลย
ค่ะ
โอ้ ดูสิครับ คนจะตายเนี่ยนะ
โอ้โฮ นั่นน่ะสิ